อ้าวขายทรัพย์สินไปซื้อขายงัวขายที่ขายบ้านนะจ๊ะเยี่ยมรักกากีจะมันโพดมันโพมึงนะมาตัวละต้มกู
กูเบิร์ดรถไปขั้นหนึ่งแล้วซัน
มรดกกูขา ยไปย้อนเมืองนี่เยี่ยมรักกากีจ้าเบิดหม่องอยู่หม่องหากินแล้วก็มาอยู่กับอัมรากากีนี่จ้า
อืม
ไม่เห็ดนานำนางพี่นาถงบ้าง่ายหนึ่งนอนนาก็ได้จ้า
อืม
ร่ำร่ำรวยรวยสุขุสุขคนด้วยจ้า ถึกแน่นอนจ้า
อืม
สามตัว
หกสองมันมาแล้วเนาะ ที่บอกไปนะพี่น้องหกสองน่ะสองหกมันมาเลยจ้า
เออ ผู้ใดที่ซื้อหวยอำมาลากากีมื้อนี้น่ะ
ให้นางใส่เด้อผู้ใดบอกนางหูเด้อทักมาน่ะ
เอาเพิ่นเพิ่นถือบ่
โอ้ ถือแล้วว่าสิให้ใส่น้ำนางว่าทุ่มเลยนางว่า
เอา
มีรถขายรถเลยจ้ะมีบ้านขายบ้าน อันหวยทูบพันว่า
บินหวยอำมาลากากีพี่น้อง
อ้าวอ้าว
อีหยังอะ
ว้าว โอ้ย ว้ายว้าย
มันออกบ่
ซื้อบนหรือซื้อล่าง
ซื้อตะบนแล้วแล้วต้นไห้ตะล่างนะบอกเอา
โอ้ย
สมน้ำหนา
แล้วว้าวแล้วคือว่าเอาแล้วว่ะ โอ้ย นายนางซื้อแต่ข้างบน
กูสั่งอำลากากีเด้พี่น้อง
ห้าเจ็ด โอ้ย
กูสั่งเด้
นางซื้อข้างบนเบิด
เสียดายเด้
อืม
บ่ซื้อข้างล่าง ตอนแรกอะจดแล้วแล้วนางบอกว่าบ่เอาอันข้างล่างนะเลยเอาแต่ข้างบน
นะ
มึงก็บ่ซื้อให้กูได้เสียดายดิ
อืม
เอาเจ้าของซื้อเอง
นะซื้อแต่ข้างบน
เบิ่งพี่น้อง อืม
โอ้ยฉันดีใจที่รู้ว่าฉันถือแค่ได้ฉันชื่อบน โอ้ย โพดโพบังโงกแต่งตัวผ้าโอ้ยเสียดายดิ ฉันก็ได้เงินใส่แล้วว่านี่นะ
ผู้ใดที่อันนางเสร็จบอกหวย สั้นแหละนางสิทวง
ให้นางใส่เด้อจ้าไปซื้อนั่นไปถือ
ค่าเลข
อย่างน้อยก็เศร้าบาทให้นางพันหนึ่งสองพันมาเลยนะจ้างวดหน้านางสิบอกอีกเอ้า
เอาปาโท บอกบ่ถือก็ยังมีหนามาทวง
ฮะ อ้าวมันคือเบิร์ดแล้ว นั่น
เอา
กกม่วงเฮามางวดนี่นะ
มาอีกแล้วเลขแปดจ้า
อืมจื้อไว้ท่านผู้ชม อืม กกม่วง
มาอีกแล้วเลขแปดนั่นนะก็ม่วงนั่น
แปดมา
แปดสี่
อืม
หรือขอยังบ่ได้เข้าไปเบิ่งเลย
สองสี่สี่ศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสาม
เออแปดสาม สองสี่สี่ศูนย์แปดสาม
แปดสาม
ไอ้มาเชื่อ
อืม อืมกกม่วงเบิ่งเข้าไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์ก็จังว่ามีคนเห็นศูนย์แปด
ไป
สองสี่สี่ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสามบ่จ๊ะ
ศูนย์แปดสามพี่น้องแปดสาม
ฉันบอกถึกฮะ
โอ๊ย ทั้งลุ่มนั่นง้างออกมาอืม
ฉันบอกถึกสองโตเนาะฉันว่าเลขศูนย์นะดิ
อืม
แล้วก็เลขแปด
อืม
เออแต่เลขที่สามฉันบ่เห็น
เออ
แปดมาอีกแล้วพี่น้อง
โอ้
กก
ต้นม่วงนะมา
มันมาสาม
กกม่วง
จริง
งวดแล้วแปด
เข้ามาอีกแล้วกกม่วง
ๆมาเห็นประจูอะไรหรอเนาะ
อืม
เลขแปดนะ
อืม
ฉันสแกนเบิ่งก็เห็น แดกพะนาโอ้ยซื้อเลขมาโดนแดก บอกก็มาถือ อ้าว มันบอกถือพะนาแล้วมันไม่ได้ซื้อ
อัน ลองไปเปิดเฟซใหม่ดูเพื่อนพระเจ้าบล็อกนี้เรียบร้อยบล็อก
โอ้ย อุกเลยเนาะ เบิ่งก็เด้อไปถือ
เซ
โซสักโซเซ ก่อนอื่นเราต้องจี้ซะก่อนว่านางไปได้มันแต่ใส่หาเจ็ด
เห็นไหม ฉันบอกไปตอน นี่ ตอนฉันบอกนะสิบสองโมงห้าเจ็ด
บอกภายแน่เบิงสิไล่สื่อนี่ไว้เป็นหลักฐาน
นี่ไง ฉันบอกห้าเจ็ด เพราะฉันถือว่าฉันถามว่าถือจักบาทเอามาบริซื้อ
อืม หาเจ็ดมึงเดี๋ยวผม
ซื้อทำหาสแต็กยังว่า
เอ้ามาบริซื้อ
มาถามหาสิแตกยังเนาะ
อีโง่
ถึกแล้วเออ
อ้าว
ถึกแล้วที่นั่งด่านะไปอีกเจ้นี่ผู้หนึ่งผ่านไป
บอกฉันด่าก็ด่าหมู่ฉันเด้อจ้า
เออแมน
ฉันไม่ได้ด่าผู้อื่นเด้อจ้า
อืมถึกแล้วไปอีกที่บอกไปนะ
ถามบ่ซื้อ ด่านะจ้า เอ้า
กูอยากหัว บอได้มาจากใส ไปเห็นในใส
โอ้ยเจ๊ซื้อตัวไหนงวดนี้
อืม
อันนี้ สงสัยเอื้อยเอื้อยอันนี้เพิ่น เพิ่นนะเจ๊ซื้อตัวไหนงวดนี้หาเจ็ดนางก็บอกตั้งแต่ผู้เด้อสิบเอ็ดโมงผู้นี่นะ
อื
นางก็หาเจ็ดตัวเดียวนะจ๊ะ
ม นางมีหลักฐานอย่าติง
มีหลักฐานนะคะเจ๊ซื้อตัวไหนงวดนี้ เข้าอั้น เด้อเจ๊เพราะว่าเอาหาเจ็ดนะอั้นที่ไหน
บอบได้อ่านหาเจ็ด
เออบริอั้นอั้นมันอั้นหกเจ็ด
อืม ส่งมาให้นางเด้อ
โอ้ย
ถ่ายเป็นไว้หลักฐาน
บุกอ่างดิ
อ่าตัวนางบอกไปสองคนล่ะ
หลายคน
อ่าเบิ่งอีกว่าภายแน่สิให้เป็นหลักฐานนี่
เลขจะได้มาแต่ใส่
นางจังสิบ่ต้อง นางจังสิบ่ต้องอันล้มๆแรงๆลุงพี่ให้มาบ่
เลขหมู่
อืม
มันถูกสงวดสงวด
เออพอบ่ต้องบอกซะ พอสำนี่ว่าว่าภายบอกมานะ
มันสิบ่ถือบ่เนาะมันมันก็ซื้อแต่บนได
อืมเขาก็สิถึงอะไร
มันไปออกมันส่งมันส่งอัน อันบิดมาให้เบิ่ง
ไพ่จะซื้อหกเจ็ดนี่
ซื้อแต่บน
เจ๊นี่ สิบเอ็ดโมง
อันนี้ก็บอกนี่นะเพื่อนซื้ออันหกเจ็ด
อืม
นี่นะนี่นะฉันก็บอกว่าหาเจ็ดจ้า
จะบอกไปจากโมง บอกไปสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงมันยังซื้อได้เที่ยงก็ซื้อได้
คันบ่ซื้อกะ
อืม
เขาบ่เสือเจ
เพื่อนสาว
อืม
ฉันบอกว่าหาเจ็ดเธอซื้อหกเจ็ดเธอไม่ได้ซื้อมันจะหาเจ็ด
คันเธอบ่ได้ซื้อเด้
เธอก็ไม่ได้สวยและเธอก็ไม่ได้รวย
<laughs>
โอ้ยหลายคนบอกอยู่นะ
ป้าตะนางแม่หมอบัดนี้มาเต็ม
บอกนะมันไม่มีไปซื้อ
อืม
ทีหลังอย่ามาถามอีกเด้อ
โอ้ยค่ายแหล้วงวดวันที่หนึ่งนี่ขอขอโทษนางสิอยู่บ่เป็นสุขบาดนี้นะ นางบอกอันเป๊ะปานนี้นะ
ตรงบอกตรงๆนะจ๊ะห้าเจ็ดตัวเดียวนางบอกนั่น
อืม
ก็ออกตรงๆ นางก็ซื้ออยู่จ้า ซื้อบน
แต่ <laughs>
คนจดเลขให้จดล่างกันแล้วก็จด แต่นางบอกเอา
อืมก็คล้ายๆแบบอันคนขายลอตเตอรี่ให้เรายัดเยียดให้นั่นเห็นบ่
เออ
พวกถึงรางวัลที่หนึ่งนะส่วนมากนะ
แล้วว่าคันนี้จดแล้วเราบ่ซื้อคือบ่เอาละวะระวังมันออกเด้อส่วนมากมันจะออกได้จดแล้วมันบ่เอานั่น โอ้
เป๊ะ
สุดท้ายก็ออก
ที่จื้อไว้จนหอดมือตาย
ไปอีกที่บอกไปนะสามคนแล้วแม่นบอกบอกไปนะ ถ่ายเป็นไว้หลักฐานไปถึงอืม
เอาบ่แม่นเขาสิโทรมาโอนเงินให้ติหรือโทรมาทวงหนี้
เอานี่นะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อะไรหญิง
อืม
อุ้ยโง่
อืม
บอกตรงๆคือบ่ซื้อ
ก็กูนอนตื่นแล้วซวยมึงไห้ซวยโพดกู
สวยตายยังเที่ยงมันยังซื้อได้อยู่ทักมาซื้ออยู่บ้านกาได้ เบิ่งแน่น่ะตรงๆนะบอกหาเจ๊ตรงๆ เอ้า
ห้าเจ็ดตรงตรงอีหลีโอ้ยกูเราเสียใจนี่เลย
เว้ย เสียตายในบ้านโลกไปนั่นเสียใจนั่นเว้ยเสียดายดิ นางงาม
อืม
ทีหลังบ่ต้องมาถามอีกเด้อ
เว้ย ปะนั่นน่ะโทรมาได้จะได้อีน้อยได้จะได้อีน้อย มันบอกว่าบ่ชื่อ ชื่อตายบ่ฉันชื่อน่ะชื่อแต่ข้างบน ฉันลืมชื่อข้างล่างนะฉันเขาจดให้แต่ฉันบ่เอา ฉันมั่นใจบน ฉันว่าสิได้เงินใส่แน่นอนฉันว่า ตลาดออกข้างบนเห็นหน้าแตก เลขหน้าแตก
แต่ว่านะกูอันเฮ็ดงานก่อนแล้วกูเลิกงานกูสิโทรหาหาหาเจ็ดตัวเดียวก็บ่เอาซึ่งซวยกว่ามาเนาะ
ทุ่มไปเลยนะ จนให้พัวนะโอ้ ซื้อจักร้อยหนึ่งนะนะบนล่างนะตรงๆนะ ปลอบ
วางไปละ
ว่าแต่เขาอีโง่มันจะฟ้องกัน
เบิ่งไพ่อีก บอกไพ่อีก
สุดท้ายคนที่นางให้ไปเขาก็บ่ซื้ออยู่ดีพี่น้อง
โอ้อันนี้ เบิ่งก็ดู
อืมงวดนี้นะนางบอกคนไปทั่วเลยพี่น้องเอ้ย
นี่จ้า บอกจ้ะพี่คนนี้ฉันก็บอกปัญญานะจ๊ะ
เอา
นางถ่ายรูปไปเลยจ้ะนี่จ้ะ
อืม
หกห้าเจ็ด
อืม
กดดู
เก้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดเพิ่งก็สิบซื้อบนอ่ะบนล่างโอ้
โอนมาค่ะ
นางบอกแล้วนางว่า
บอเจ้เอาเน้นๆเลย เอาเน้นๆเลย
ที่ขอตรงๆไพ่ล่ะ ได้ตัวไหน
อืม
<laughs> คุณพี่ ตอนนั่งงาน นบในต้นไผ่นะนางบริขอเลขจ้านางบอกเจ้าที่ก่อนเจ้าที่เจ้าทางนะก่อนนางสิมาจุดธูปมันดีจ้า
เอาตรงๆเลยจ้าไพ่ที่ถือเลขกับนางอัมรากากี
นางสิ
<laughs> โอนมาเลยจ้า
ถามเองจ้ะ
โอนมาให้นางเดียวนี้
ถือ จักบาท
เริ่ม
ส่งมา นี่แน่อานางบอกนางถ่ายบินไปให้ย่างดีเด้อจ้ะสิบ่ซื้อบ่สองตู้เนาะ
อืม
บทล่าง
อืม
คำตอบที่กลับมาคือไม่ได้ซื้อ
ใครแล้วบล็อกตี <laughs> รีบบล็อก อืมเขาสิบล็อกเจสนั่นมาจากพวกที่ถือนะเนาะ ไปใส่แบบไหน ไปใส่แบบนี้ เป็นได้ไหน บ่บอกดอก เจ้าหน่อย เอ็ม ซี เจอำลากากีสิคอเฟซหมู่เพิ่น
มันซื้อสามร้อยคูณสามร้อยนะจ๊ะ
อืมถากไป
โดนไหม
เจ๊
มันถือบอ
สิบ่ถือจังได้
เอา
เจ๊ถากไปส่งคืนกู
เขาบอกแล้วเขาซื้อบน
อีน้อยมึงถือยักบาทอีน้อยส่งคลิปเสียงจ้ะ
<laughs> อืม
ส่งมาให้เอื้อยใส่น้ำด้วยอีน้อยถือจักบาทข้างล่างนั่นกูก็ซื้อแต่บน
อืม <laughs>
อืมข้างล่างไม่ได้ซื้อสองตู้นั่น
อืม
ปวดโพยังวะ
อืม
ไม่ใส่น้ำไม่เด้อ
อืม
งวดหน้าสิได้เฮงเฮง
เอาเขาจะโทรมาโอนเงินให้แน่ตัวนี้นะ
เอา อืม
อ้าว จ้าสวัสดีค่ะถูกจักบาทจ้าอำรากากี่ส่งบินไปให้ซื้อนะจ้าสองตู่
ไม่ได้ซีเลย
อะไรนะคะ ไม่ได้ซื้อ จ้า ตนาไม่ต้องถามนายนะจ๊ะ เออ นางก็ซื้อแต่ข้างบน ห้าเจ็ดตัวเดียวนะซื้อแต่ข้างบนบนข้างล่างมันบ่ซื้อ
พี่ซื้อ
โอ้ย
พี่ซื้อพี่ซื้อแต่เลขธูปที่น้องทำที่หนูทำอ่ะ
โอ้หนูก็ส่งบิลตัวที่นั้นบอกว่านั่นก็ให้ดูอยู่ส่งบิลไปน่ะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกเจ็ด หนึ่ง
ให้ห้าบาทเก้าบาทร้อย
วัน เนาะ
บาทตัวอื่นว่าน้ำมาหูละร้อยผู้โพดโพ มึงยาวเป็นหางว่าว โอ้ยนางว่าโพดโพ
ไม่เป็นไรถูก
เออนางว่าซื้อแน่ของนางนั่นที่ส่งไปนั่น พันว่าบ่ซื้อ
พี่ถูกแต่
อิ๊ว
จะโอนตังมายังไง
นาง ตอนนี้กำลังถ่ายคลิปอยู่นะคะถ่ายคลิปอยู่กำลังคุยกับคุณพี่อยู่นะคะ
ตังมายัง
จ้า
ไม่เป็นไร ไลน์คุยได้
<laughs> นี่คุณพี่ใจดีนะคะ นางซื้อไปร้อยห้าสิบบาทซื้อแต่ข้างบน
คุณ
คุณคุณปรัญญาสากลนะคะเพื่อจีโอนเงินค่าขนมใหม่นางจ้า
พี่ซื้อ ไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะ
ดีใจงวดไหนเฮงๆนะจ้าถึงสามโตถึงลอตเตอรี่รางวัลใหญ่จ้าสา
โพด
ธุคุณพี่
พี่น้องเอ้ยโพด
ร่ำร่ำรวยรวยปังปัง
โพดว่าตอแหลแท้เอาจนได้
พี่โอนตังมาทางบัญชีธนาคารยังไงพี่อยู่ไทย
อืม อะไรอลอนี่
น้องอยู่ลาว
แท้เอาจน
อ๋อมันมีอยู่เขา
หนูเลขบัญชีมา
จ้าเดี๋ยวจะยืม
บัญชีผมเองจะโอนมาเท่าไหร่
บัญชีบอยเขามีอยู่แต่นางไม่มีบัญชีจ้า
อ้าวอืม
เอาบัญชีไทย
โดย
โอเค
โดยเจ้าค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะนางมีเงินใช้แล้ว
อืม หมั่นไส้พี่น้องเอ้ยหมั่นไส้
นางเงินสองร้อย
หมั่นไส้แท้เอาจนได้
งวดหน้าก็ซื้อ
นางสาไถเอ้า
อุ้ย เสียดายดินึกว่าคุณพี่ชื่อนะ
บินมาหวยแค่สองหางเองเนาะสามร้อยคูณสามร้อยแต่พี่ไปดูใต้คลิปใต้ใต้ใต้บินอะวันที่หนึ่งเดือนเดือนเก้าหกสามอย่างเงี้ย
คุณ
ถูกไหม
พี่ก็เลยว่าจะเอาไหมเนาะเป็นเป็นบทที่แล้วจัดเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอให้ร่ำร่ำรวยรวยปังปังเลยจ้า
ส่งมาเลยส่งมาเลย
ขอบคุณค่ะ
ส่งมาเลยตามพี่ติดตามเราตลอดเวลา
อุ้ยใจดีจังเลยค่ะสมีเดี๋ยวหาบัญชีก่อนจ้า
อย่าลืมหักค่าบัญชีด้วยห้าร้อย มึงอย่าเพิ่งดีใจเจ
สักครู่หน่อยจะขั้นจะใจเนาะ
คนที่เขาจะโอนเงินมาให้
มันเป็นท้องลอยเด็กน้องคุณพี่น้อง
โอ้ยเพิ่นถือปานนั้นเพิ่นก็ต้องให้แล้วอย่างน้อยก็ห้าร้อยพันหนึ่ง
อ้าวบัญชีมาสิ
หักค่าบัญชีด้วยห้าร้อย
อย่าเพิ่มนะ
ถ้าโอนมาห้าร้อยคือจบเลยนะ
อย่ามาโหดร้ายกับฉันนะจ๊ะ จะหาบัญชีก่อนนะคะบัญชีฉันเก็บไว้ในนี้นะคะ
บัญชีใคร
อ้าวบัญชีใครก็ไม่รู้นะแต่มันเป็นเงินฉัน
หักค่าบัญชีด้วย
กูหมั่นไส้ตรงนี้แหละ อืม
ไหนเนาะบัญชีจะมาหายากค่ะ
เบิ่ง
นี่นี่
ใส่
แวบๆเพนตะขางมัน
เออนั่นแล้ว
เมียนบอก ส่งไปเลยนะคะคุณพี่คนสวย
นางส่งหวยให้พี่เพิ่นแต่เพิ่นบ่ถือแต่เพิ่นถืออีกตัวหนึ่ง
นี่เด้นี่นะนี่นะ
เพิ่นถือแปดสาม
วันที่เท่าไรวันที่เท่าไรเบิ่งใหม่
นี่นะมันมีบัญชีในไสน่ะฉันส่งไปก็ส่งไปแนวนี้เนาะ
กดเบิ่งดูกดจำเข้าไป
นี่นะ
อืมวันที่หนึ่งเดือนเก้า
ไหน
หลวงพี่มาละเจ้
ป้าเถอะหลวงพี่ส่งรูป เก้าห้าอะไรของหลวงพี่
พี่บอกเก้าห้า
แต่มันออกห้าเจ็ด
ออกแล้วหวยนะ
ออกเรียบร้อย
ถือกูจังวะ
แปดสาม
โอ้ยไก่
เอ้า
ถือว่าเบิ่งเบิ่ง หยุดนะ
ออกยังเลยออกยัง
เจ็ดเจ็ดหก
หน้าแตกเว้ยมีแต่เลขสอง
ห้าเจ็ด
ฮะ
ห้าเจ็ด
เว้ยใส่เลขฉันนะ
ก็แปดสาม
พี่ไก่เพราะ
นี่
อ่า
ว่าฉันบ้าหรือบ่บ้า
อืม
ฉันสิเลิกเป็นกระเทยมือนี่
ไหน ไหน
นี่เขาเขาซื้อห้าเจ็ด
นี่ ฉันซื้อห้าเจ็ดเจ็ดห้า
เจ็ดห้าแต่ซื้อแตะบนล่างไปซื้อมันออกล่าง
อ้าวเหรอ จะคือบ่ซื้อล่ะ
เขาซื้อแตะบนเบิร์ด
โง่ไง เขาจดให้แต่ไม่เอา
ตอนแรกเขาจดให้แล้วเพิ่นบ่เอาเราไปเอาแต่บน
กันกันถ้าได้ก็ได้เงินไปทำหีได้เนาะ
มันที่พอทำแต่ยังเศร้าบาท
ซ้ายเข่าซ้ายเข่า
เอาเปิดโทรไหมเอาพี่คนเก่า
ไป
พี่คนเก่าอะไร
สวัสดีค่ะ
ก็แลค่ะพี่น้อง
อุ๊ยค่ะร้อยบาทขอบคุณค่ะงวดหน้าขอปังๆด้วยจ้ารวยๆงวดหน้าเอาใหม่เนาะจ้า
อืมพี่น้อง พี่น้อง
ค่ะขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะ
ผมแลจนได้ดี
เพิ่นส่งหวยไปลาวแต่เราบ่ซื้อ
เท่าไหร่
ห้าร้อย
ในสาย สลิปมา
นี่ไงฉันมีหลักฐานหยุดได้ตบ
เอาสลิปมา
นี่
พี่เขาส่งให้น้อง
ห้ามมีทำหนอกทำเนียนจะห้าร้อยเองไม่ได้มา
ค่าธรรมเนียมกับบ่ส่งเนาะ ส่งเข้าบัญชีเฮาพี่น้องเอ้ย แต่บ่คือเห็นเจ้าของบัญชีเลย เอาไปหาค่าธรรมเนียมมาเฮ้ยสะคอน
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ค่าผู้จัดการห้าร้อย
อืม
ส่งไปส่งไป
นางได้รับเด้อพี่น้องห้าร้อยบาทพี่ ขอบคุณพี่ปัญญาเพิ่น
เราบริซื้อ เรามาเบิ่งโอ้ยเราจะมาเบิ่งอิหยังเหมาะเขาโจวันถอกวันทีนี่นะ
ซัมนี่พี่น้อง
เป็นฉันฉันก็เบิ่งตัวเลขแล้วเนาะ
ซัมนี่เด้อ
ได้เงินแล้วบ่สนแล้วพี่น้อง
คือว่าแล้วเราก็เบิ่งรอบๆคอบ
เอ่อไว้งวดหน้าพี่น้องเอ้ยจังติดตามต่อไปวันที่หนึ่งพี่น้อง
นางได้คืนแล้วนะจ๊ะนางได้คืนนางก็ถือก็ไม่เป็นไร นางลงทุนไปร้อยห้าสิบบาท
ได้มาหาลอย <laughs> ขนาดซื้อเลขบ่ถึกยังได้หลายป่านนี้
ซื้อเลขถือเรื่องได้เนาะเจ้า
เออ
ขอบคุณผู้ส่งอ่าให้นางเด้อพี่น้องเด้อ แต่ที่หลังน่ะส่งค่าธรรมเนียมมานำเด้อเอา
เดี๋ยวให้ฮักเอาครับ เจ
อ่ะไว้พบพ้อกันที่หนึ่งตุลาคม เจอเจอกับนางใหม่
ต้นกันยาเนาะสิบหกเนาะไม่แหละ
ไปแล้วพี่น้อง
ไป
บ่
สบายด
แล้วพี่น้อง
ถูกจักบาท
สีบายดีพี่น้อง
ซื้อบนซื้อบนซื้อหาเจ็ดนะบน
เดี๋ยวอ่ะผู้ได้สิโอนมาให้นางอีกค่ะถึงเลขนะเด้อ
ล่างนะเขาโจดให้แล้วก็บ่เอา
โอนมาค่าธรรมเนียมนางนี่เด้อ
ถ้าซื้อถือ
คนต่อไปนะไล่ต่อไปนะ
บอกเขาเจ้าหลายคนอยู่ได้หาเจ็ดนะตรงๆบอกเขาเจ้าแล้วก็
ซ้ำนี้
บางคนก็บ่ได้